เป็นเนื้อ
มาเริ่มห่อแล้วครับ
ห่อแล้ว สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาเฮ็ดส้มเด้อส้มหมู
เฮ็ดจั่งใดส้มหมู
ส้มหมูกะสิเอากระเทียมใส่ เอากระเทียมลงใส่ เอาใส่แล้วเด้อกระเทียมนี่
กระเทียมครับ
กระเทียมตำแล้วเรียบร้อยแล้ว
ตำไว้แล้วครับ
ตำแล้วเรียบร้อย เอาเกลือ อย่าใส่หลายเกลือ เพราะว่ามันอย่ามันเค็ม มันเค็มอยู่แล้วหมู ผงชูรส
เบิ่งสูตรยายแหลมครับมื้อนี้ยายแหลมมาแจกสูตรอีกแล้วครับ นี่ที่นี่ก็
ใส่ข้าวทีนี้
ใส่ข้าว ใส่ข้าวพร้อมเด้อครับ <laughs>
ใส่ข้าวหนึ่งเด้อค่ะ
ใส่หลายบ่นี่
ก็พอประมาณนี้แหละนี่ใส่ซ้ำนี่แหละ ใส่ข้าว แล้วก็ใส่ซอส
ซีอิ๊วขาวเนาะ
ใส่อิ๊วขาวเด้อค่ะเด้อ ใส่พอประมาณนี่แหละใส่อิ๊วขาวก็ได้ ใส่เพราะมันมีสีสันขึ้น
เดี๋ยวแล้วก็คั่นเลย
คั่นเลยทีนี้
คั่นให้มันเข้ากันแม่นบ่
คั่นจนมันเป็นพอแล้ว เอาจนเป็นกับมือพอแล้ว
เบิ่งครับมาเบิ่งยายแหลมคั่นส้มหมูครับมื้อนี้ ใบตองเราก็เตรียมไว้แล้วครับ
มีแต่เนื้อ
ใบตองเราก็เตรียมไว้หลายแล้ว
ส้ม ส้มหมูบ่มีอันนั้นบ่มีอัน หนังเด้อค่ะเด้อ เนื้อล้วนๆค่ะ
คั่นโดนบ่นี่
โดนเติบ โดนอยู่ แล้ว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 แขนแล้วแขนเสาเงาแล้ว สิเฮ็ดเป็นปั้นเด้อบัดนี้แล้วแล้วคั่นแล้วแล้ว
ปั้นใหญ่บ่
ปั้นปั้น
เฮ็ดเป็นปั้นไว้ก่อนจึงห่อใบตองครับยายว่า มันจึงงามเพิ่นว่า
ปั้น มันสบายมันบายง่าย
มันเท่อกันครับ เป็นกำลังใจให้ยายแหลมแหน่เด้อครับมื้อนี้ยายแหลมมาคั้นส้มหมูให้พี่น้องเบิ่งอีกแล้วครับ เฮ็ดเฮ็ดไว้กินเนาะ
เฮ็ดไว้กิน คั้นให้มันได้ได้เด้อให้มัน เป็นคามือพุ่นล่ะ จนมันบ่ติดมือเราพุ่น
เฮ็ดเฮ็ด เฮ็ดไว้กินก็ได้เฮ็ดขายก็ได้ครับ
เฮ็ดขายก็ได้เฮ็ดกินก็ได้
ได้จักห่อแล้วนี่สี่แปดแล้ว สิบ่ได้อยู่บ่สิบสองห่อ หมู อันครึ่งโลบ่ยายนี่
ครึ่งโล
อืม หมูครึ่งโลครับ
มีแต่เนื้อๆงามๆเลย
อืม เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่ นี่ เรียบร้อยเหลือแต่ห่อครับ
เหลือแต่ห่อเด้อบัดนี้เด้อเฮ็ดเป็นปั้นไว้เรียบร้อยแล้ว เป็นคามือเลยกินได้เลยก็ได้
จักมื้อนี่จั่นแม่นสิกินได้นี่ยาย
มื้ออื่นก็กินได้
โอ้
เพราะว่าเฮาคั้นคัก
มื้อสองมื้อก็กินได้แล้วเราคั้นคักแล้ว
เฮาคั้นคักแล้วมื้ออื่นก็กินได้เลย
มาเริ่มห่อแล้วครับ
ห่อแล้ว เป็นคามือเด้อเด้อนี่ กินสิแซ่บ สิสมไปรวยแหละ
หัดยางตับไว้เลยครับบัดนี้
ยางตับไว้ นี่เด้อนี่เด้อ
เบิ่งวิธีการห่อครับ
การห่อเน้นเขามันแน่นๆเด้อ มันต้องสิสมัดเข้าไปกว่าเก่า ห่อส้มห่อริมริบ่ได้ห่อแน่นๆ ห่อให้มันแน่น ห่อให้แน่นๆเลย เวลาเอาไขมันจะเงาๆอยู่ แขนอันตันอยู่
นี่ได้สามห่อแล้วครับ ได้สามห่อแล้วใกล้เดียวแล้วครับได้จะก่อนยายนี่
มันอยู่หลายก่อน
ได้จะก่อนก็สิบสาม
สิบสามก่อน
ถ้าผู้ใดมักก็ฝากในเด้อครับฝากกดไลค์ให้แน่ครับกดแชร์ให้นำครับแล้วก็กดติดตามให้พร้อมครับ
กดติดตามเขานำเด้อ
ถือว่าให้กำลังใจยายแหลมเนาะครับเนาะ
อย่าเด็ดแจกสูตรอีกแล้วเด้อมื้อนี้ ไขเอากับแขนอันตั้นนั่นแหละบัดนี้ สมไปรวยแหละบัดนี้
ห่อสุดท้ายแล้วครับ
ห่อสุดท้ายแล้วเด้อบัดนี้เด้อ ถ้าซีมเบิ่งมื้ออื่นนี่ล่ะ แขนอันตั้นโลด
เรียบร้อยครับ
จ้ะ
ได้จักห่อนี่
ได้สิบสามห่อ
โอ้สิบสามห่อครับ นี่เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยแล้วเด้อบัดนี้เด้อ มื้ออื่นก็ไข่กินได้แล้ว
มื้ออื่นจึงมาเบิ่งเนาะครับมื้ออื่นจึงสิกินให้เบิ่งครับ
มื้ออื่นจะมากินมื้ออื่นสิกินให้เบิ่งมื้ออื่นน่ะ เป็นแน่นอนมื้ออื่นน่ะ
ฝากช่องแน่นี่
ฝากช่องแน่ฝากช่องบักก๊อบก๊อบแน่เด้อ ให้กดไลค์กดแชร์ให้แน่ ขอขอบคุณหลายๆ
ไปครับ จึงพ้อกันมื้ออื่นครับ